คือนางรื้อกระเป๋าเครื่องสำอางแม่นะคะ อย่างเมามันเลยนะคะ นาง
อธิบายเพิ่ม
โอ้โห นางจะลื้อไปทำไมคะ แป้งแม่ค่ะ แป้งตลับแม่ค่ะ โอ้โห จ้า ช้าๆนะลูก อย่าทำแตกนะคะของแม่นะคะ โอ้โห ไม่อมนะคะลูก อันนี้มาสคาร่า ช้าๆค่ะ ช้าๆลูก ใจเย็นๆค่ะลูก ใจเย็นๆค่ะ มีสมาธิด้วยนะคะ อันนี้แป้งตลับแม่ค่ะลูกค่ะ ค่ะ โอ้โห รู้สึกว่านางจะมันมากเลยนะคะ กับการค้นกระเป๋าเครื่องสำอางแม่ อันนี้ดินสอเขียนคิ้วค่ะ สอเขียนคิ้วนะคะ โอ้โห โอ้โห หมดหรือยังคะ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ยังไม่หมดค่ะ โอ้โห ใจเย็นลูกใจเย็น อันนี้ลิปสติกค่ะ ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ อายไลเนอร์ น้ำหอม น้ำหอม จ้ะ สนุกเหรอลูก ค้นกระเป๋าแม่สนุกเหรอคะ สนุกเหรอ หนูยังทาไม่ได้ลูกใช้ยังไม่ได้ นี่ก็ลิปค่ะลูก โอ้โห โอ้โห ค่ะ งั้นก็ดินสอเขียนคิ้วค่ะ ค่ะ หมดหรือยังคะ หมดหรือยัง โอ้ อันนี้ลิปบำรุงฝีปากค่ะ บำรุงริมฝีปากค่ะลูก อันนี้มัสคาร่า มัสคาร่าค่ะ หมดหรือยัง ยังไม่หมดเลยลูก เอาออกไหมนี่ ไม่ได้ค่ะลูกดินสอเขียนคิ้วค่ะ โอ้โหมันนะคะ อ่ะทีนี้เก็บเข้าที่ได้ไหมคะ หรือมีแต่ลื้อออกเป็นคะลูกคะ โอ้โห โอ้โห เก็บเข้ากระเป๋าที่เดิมเลยค่ะลูก เก็บเข้าแบบนี้นะคะ เก็บเข้าเลยค่ะลูก เก็บเข้านะคะ เก็บออกก็ต้องเก็บเข้านะคะ อ้าว แม่ก็เร็วเหมือนกันนะคะ แม่เก็บเข้านะคะ มาค่ะ เก็บเข้าค่ะลูก มา อะไรลูก ลูกเก็บออกใช่ไหมคะ แม่ก็เป็นคนเก็บเข้าค่ะ ลูกเก็บออกเลยค่ะ